สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้นะครับแอดป๊อปนะครับจะมา รีวิวรองเท้าคู่หนึ่งนะครับก็คือ 361 degree นะครับ Flame 3 นะครับรุ่นใหม่ล่าสุดของค่าย 361 เลยนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็เป็นตัวรองท็อปนะครับของค่าย 361 นะครับรองเท้าคู่นี้จะเป็นยังไงนะครับไปชมกันเลยครับ นะครับตอนนี้ก็มาดู รูปลักษณ์นะครับภายนอกของ Flame 3.0 หน่อยนะครับผมว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ upper นี่ไม่ต้องห่วงครับระบายอากาศได้ดีนะครับสีนี้เป็นสีม่วงสวยเลยนะครับผม นะครับส่วนตัวโฟมนะครับเขาก็ปรับจูนจากรุ่น 2.5 นะครับผม ให้แบบว่านุ่มขึ้นนะครับ แล้วก็เด้งขึ้นด้วยนะครับ upper สวยงามเลยทีเดียวนะครับ ครับพื้นก็เปลี่ยนนะครับผมเป็นแบบ อีกลักษณะหนึ่งนะครับซึ่งก็จะทำให้ยึดติด ถนนได้มากขึ้นนะครับไม่ลื่นนะครับ ก็แน่นอนครับมีผ่อนครับแผ่นคาร์บอนนะครับไม่ใช่ผ่อนคาร์บอน แผ่นคาร์บอนนะครับผม ครับ โอเคครับเดี๋ยวไปลองดูครับว่า เวลาใส่วิ่งแล้วเป็นยังไงนะครับเพราะว่าคู่นี้ เขาบอกว่าเป็น Racing Daily Trainer นะครับ นะ <laughs> มีคนเขาเรียกกันนะครับ Racing Daily Trainer นะครับก็คือเป็นรองเท้าสำหรับ การซ้อมวิ่งนะครับในวันที่เราวิ่งเร็วๆนะครับเดี๋ยวไปดูกันครับว่าแอดบ๊อบใส่แล้วเป็นยังไงครับ สำหรับตัว Flame 3.0 นะครับแอดบ๊อบนะครับก็เลือกตรงไซส์มานะครับผมก็จะเหลือหน้าเท้าเนี่ยประมาณนิดนึงนะครับผมซึ่งก็กำลังดีนะครับไม่เยอะเกินไปนะครับ แล้วก็ ตรง ด้านบนเนี่ย upper เนี่ยมันก็จะ บีบแล้วนิดนึงแต่ว่าไม่ได้เยอะมากนะครับไปทำให้อึดอัดนะครับถ้าเลือกตรงไซส์นะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูกันครับว่า ใส่วิ่งแล้วจะเป็นยังไงนะครับ
Time to lose control. Time to lose control.
ครับหลังจากที่ลองใส่ Flame 3.0 วิ่งดูนะครับผม นี่ก็วิ่งมาหลายครั้งแล้วนะครับ ก็จะบอกว่ามันเป็นรองเท้าวิ่งที่ ไม่ได้นุ่มขนาดนั้นนะครับ แล้วก็ อาจจะออกแฟตๆนิดนึงนะครับ เหมือนเป็นสาย racing นะครับ แต่ก็เป็นรองเท้าที่ ใส่แล้วทำความเร็วได้เป็นอย่างดีนะครับ เหมาะกับการวิ่ง tempo interval แล้วก็ วิ่งแข่งขันมากนะครับ เพราะว่ารองเท้าคู่เนี้ย มันเบานะครับ เวลาใส่วิ่งแล้วเนี่ย มันจะ ส่งให้รอบขาเราเนี่ยไปไกลแล้วครับ แล้วก็พุ่งไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า เวลาสวมแล้วเป็นยังไงนะครับ อันนี้ย้อนกลับไปให้ดูนิดนึงนะครับ นี่ครับ ก็อย่างที่บอกนะครับว่า เผื่อ ไม่ต้องเผื่อไซส์นะครับ มันจะเหลืออยู่แล้วเนี่ยเห็นไหม มันจะเหลืออยู่แล้ว เนี่ยใส่สบาย แต่ว่าในส่วนตรงเนี้ยมันจะบีบนิดๆนะครับ นิดเดียวนะ ไม่ได้บีบเยอะ แต่ถ้าใครเท้าบานเนี่ยก็อาจจะเผื่อไซส์ไว้นะครับผม นะครับ พอเชือกรองเท้าเนี่ย พยายามรัดให้มัน แน่นๆนะครับ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวส้นจะหลุดเอานะครับ เพราะเวลาใส่แล้ววิ่งเร็วๆเนี่ยมันจะ ค่อนข้างจะ กลัวส้นหลุดนะครับ ครับก็เนี่ยตรงนี้มันมีความแปลกนะมันเป็น โฟมยื่นออกมานะ เป็นเรื่องแปลกอย่างหนึ่ง ของรุ่นนี้นะ ก็ เอาไว้รองรับ น้ำหนักนะครับผม ครับส่วน upper เนี่ยสวยมากเลยเนาะเห็นไหม เนี่ยอันนี้เห็นไหมแต่ป๊อปใส่พอดีไซส์มันก็จะ ไม่ได้แบบ หลวมมากนะครับ เป็นรองเท้าวิ่งที่ น่าจับตามองมากเลยนะครับ ใน ต้นปีนี้นะครับผมซึ่งก็ ราคาไม่ได้แรงด้วยนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็ จบการรีวิว Flame 3.0 เท่านี้นะครับผม เดี๋ยวยังไงรอติดตามนะครับว่าจะมีรองเท้ารุ่นไหนมา ให้ชมกันอีกนะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
Time to lose control.
Time to lose control.